สวัสดีครับวันนี้จะ มาถ่ายคอนเทนต์ เรามากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนายโต้งนะครับอยู่เส้นหลังโรงเรียนเมืองร้อยเอ็ด นะครับจะมาใช้ฟังก์ชันนี้ครับ ฟังก์ชัน เราเปิดแอร์รอเดี๋ยวเราจะกินก๋วยเตี๋ยวไปสัก ครึ่งชามนะครับ รถเราจอดอยู่ใกล้ๆนะครับเราจะเปิดแอร์รอจะจะทำได้ไหมจะเย็นจริงไหมนะครับ มาทานก๋วยเตี๋ยวกันครับ มีรถเรานะครับเดี๋ยวซูมไม่เห็นรถ รถอยู่ประมาณนี้ครับประมาณ สิบเมตรครับ เป็นร้านที่มากินประจำนะครับร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยมาก เขาจะมีหลายเมนู มีเส้นเล็กเส้นกลางเส้นใหญ่ มีลูกชิ้นมีเนื้อเปื่อย มีเนื้อสดนะครับมีเกาเหลา แต่เมนูที่ผมชอบที่สุดก็คือเมนูนะครับ เส้นเล็ก เล็กชิ้นสดนะครับลูกชิ้นเขาก็อร่อย เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวไปสักใกล้จะหมดชาม เราจะมากดรีโมทเพื่อให้รถ เปิดแอร์รอเรานะครับ เรากินเสร็จขึ้นรถมันก็จะ อากาศเย็นๆรอเราเลย ขอเวลากินก๋วยเตี๋ยวสัก ครู่นะครับ อ้าวใกล้จะหมดแล้ว การเปิด รถรอนะครับให้ให้กดปุ่มที่รีโมทตรงนี้ครับกดแช่ไว้เลย อ่าเห็นสัญญาณไฟกระพริบแล้วครับ อีกสักห้านาที ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยมากครับ กำลังจะเดินไปขึ้นรถ สังเกต เครื่องยนต์นะครับ แล้วดูว่ารถเราล็อกอยู่ไหม รถเราลองล็อกอยู่นะครับรถยังล็อกอยู่ กดเปิดประตู นี่ เข้ามารถก็จะเปิดแอร์รอเราเลยนะครับ ดีมากๆเลยครับ วันนี้อากาศร้อนขึ้นมานิดนึง นี่ครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวนายโต้ง อยู่เส้นหลังโรงเรียนเมืองร้อยเอ็ดครับ เลยครับ BYD SEALION หก สั่งเปิดรถระยะไกล ชอบมากครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ
ดีใจ